ผมต้องใส่สูทจัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอครับ
น้องยังไม่เข้าใจอะไร สมัยเนี้ยฐานะของคนอยู่ที่การแต่งกาย น้องใส่สูทจัดเต็มระดับนี้เนี่ยหัวหน้าเห็นยังต้องเคารพเลยอืมอย่าลืมเอาเนสกาแฟไปปลุกตัวเองและปลุกโลกของใครอีกหลายคนด้วยนะ
งั้นผมไปก่อนนะครับ
คุณพ่อวางใจได้เลยค่ะหยีจะไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดว่าคุณพ่อคือประธานบริษัท
ข่าววงในนะครับ เด็กฝึกงานที่จะเข้าไปรายงานตัววันนี้ มีลูกท่านประธานอยู่ด้วย มิ้นดูให้ดีๆล่ะ คอยให้ความช่วยเหลือลูกท่านประธานไว้ อนาคตจะได้เลื่อนขั้นง่ายๆ
ขอบคุณที่ส่งข่าวนะคะ มินจะจำไว้แล้วก็จะตอบแทนในอนาคตนะคะ คุณผู้จัดการ เพราะสายตาระดับมินเนี่ยมองคนไม่พลาดแน่นอนค่ะ
หัวหน้ามินคะ มีเด็กฝึกงานสองคนมาเริ่มงานวันนี้ค่ะ
ยาหยีคุณรู้สึกไหมอะว่าหัวหน้ามิ้นอะดูแลโต๊ะแบบผิดปกติอะ
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยรู้สึกนะคะ
ตอนเช้าอะยังใช้ยาหยีให้ชงกาแฟให้โต๊ะอีกอะตอนนี้แบบ
วันนี้มีงานด่วนเข้ามา ทีมเราทุกคนต้องทำโอทีนะคะ ยกเว้นโต๊ดไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวงานของโต๊ดเนี่ยให้ยาหยีทำให้
ฮะหยีเหรอคะ
โต๊ดคะจะกลับไปพักผ่อนก่อนไหมคะเดี๋ยวมินขับรถไปส่งค่ะ
ไม่ไม่ต้องครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวมินไปรอชั้นใต้ดินนะคะ
ขออนุญาตค่ะหัวหน้าพอดีหลังเลิกงานวันนี้หยีกับโต๊ดนัดว่าจะให้โต๊ดสอนเขียนโค้ดอะค่ะ
ใช่ครับ
สอนอะไร นี่ไม่ใช่เด็กนักเรียนแล้วนะ งานของใครก็ต้องจัดการเอาเองไหมอะ
โอเคค่ะเดี๋ยวหยีทำเองก็ได้ค่ะ
หัวหน้ามิ้นพูดถูกต้องแล้วครับ เรื่องของใครก็ต้องจัดการเอง งั้นต้องขอจัดการเรื่องของตนเองนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ งั้นโต๊ดทำเองได้เลยนะคะ ยาหยีเธอก็ต้องทำเองนะ
และนี่ก็คือรายละเอียดที่จะนำเสนอในโปรเจกต์นี้ค่ะ
ฉันว่าแผนการแบบนี้เนี่ยนะ แผนการแบบนี้เนี่ยแหละที่ทีมเราต้องการ โต๊ดมีไอเดียอยากจะเสนอหรือปรับตรงไหนไหมคะ
งั้นหยีขอโต๊ดมาร่วมทีมกับหยีเพื่อใส่รายละเอียดในโปรเจกต์นี้ด้วยได้ไหมคะ หัวหน้าจะได้ส่งโปรเจกต์นี้ให้เร็วที่สุดค่ะ
ผมยินดีอาสาครับ
นี่ไงคะหยีชงให้ นี่ค่ะ
ทำไมยาหยีดูเหนื่อยๆอะลองดื่มนี่ดูสิ ปลุกตัวเองเผชิญหน้าความท้าทายต่าง
เนสกาแฟที่โต๊ดดื่มเป็นประจำใช่ไหมคะ โต๊ดถึงดูพร้อมในทุกๆวัน
ๆใช่แล้วครับ การดื่มเนสกาแฟเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โต๊ดพร้อมออกไปใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ครับ
หืม อร่อย ที่หลังหยีต้องดื่มเนสกาแฟเหมือนโต๊ดแล้วแหละ จะได้รู้สึกพร้อมออกไปทำอะไรดีๆในทุกๆวัน
จริงๆอ่ะโต๊ดเกรงใจยาหยีมากเลยอ่ะที่ยาหยีต้องมาชงกาแฟให้โต๊ดทุกวันที่หลังอ่ะให้โต๊ดชงให้บ้างนะ
ไม่เป็นไรหรอก รู้ไหมโปรเจกต์เนี้ยหยีโชคดีมากเลยนะ ที่มีโต๊ดเป็นเพื่อนคิดอ่ะ ความมุ่งมั่นของโต๊ดนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจให้หยีเลย
แต่พรุ่งนี้เราต้องเสนอโปรเจกต์ต่อหน้าประธานแล้วนะยาหยีไม่ต้องตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นจะแย่แล้ว
เดี๋ยวเราจะคอยสนับสนุนยาหยีเอง
สู้
ยาหยีเดี๋ยวให้โต๊ะ present งานคนเดียวก็ได้ ส่วนเธอไปนั่งตรงนู้นไป
แต่ว่า
ทำตามที่ฉันบอกเนี่ยแหละ ยินดีต้อนรับค่ะท่านประธาน เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ทีมเรามีโอกาสได้ present โปรเจกต์ให้ท่านฟัง เชิญเลยค่ะ
และนี่นะครับก็คือโปรเจกต์ทั้งหมดที่เราจะ present ในวันนี้นะครับ
ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ ดีที่สุดเลยค่ะ
ท่านประธานคะ ท่านมีคอมเมนต์อะไรบ้างคะ
อืม เท่าที่ดูก็โอเคนะ ใช้ได้
ที่ผลงานนี้ออกมาได้ ก็เพราะว่ามีหัวหน้างานที่ดี แล้วก็บวกกับความฉลาดของโต๊ดอะค่ะ
คุณหยี คุณมีความเห็นยังไงบ้าง
ระหว่างทำโปรเจกต์นี้ทำให้หยีได้รู้ว่าเพื่อนร่วมทีมมีผลสำคัญในการทำงานของหยีมากค่ะ โต๊ดเขาเป็นคนขยัน แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หยีหยีก็เลยมีแรงและกำลังใจในการทำงานมากค่ะ
ยาหยีเป็นแค่เด็กฝึกงาน เข้ามาบริษัทยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะ เขาคงไม่เข้าใจอะไรกับโปรเจกต์นี้หรอก
นี่ พวกเขาก็คือเด็กฝึกงานด้วยกันทั้งคู่ ทำไมคุณถึงไปว่ายาหยีไม่เข้าใจอยู่คนเดียว เพราะว่าหัวหน้าอย่างคุณไม่เป็นผู้นำที่ดี หรือลูกสาวผมไม่ฉลาดพอ
ลูกสาว ยาหยีเนี่ยนะคะ ลูกสาว
ฮะ คุณพ่อ
คุณเรียกผมแบบนี้ไม่ไวไปหน่อยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับ ว่าสิ่งเล็กๆที่พวกคุณกำลังทำอย่างการที่โต๊ดให้กำลังใจยาหยีลูกสาวผม ก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในทีมงานและคนอื่นๆได้ทำมันต่อไปนะครับคุณโต๊ดส่วนคุณคุณมิ้นคุณก็ควรที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในทีมงานเช่นกันครับ
ค่ะท่าน
NESCAFEMakeYourWorld เพราะโลกของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน